สวัสดีค่ะ ม้าแห่ก้องฟ้าค่ะมือนี้มา
อ่านแล้วครับท่านผู้ชมนะครับผม เอฟ ซี เด้อนะครับผมอ่านแล้วเด้อแปดห้าแปด
ล้อมหัวซอยน้องไส้ ก็ได้หญ้าอยู่หอบหนึ่งเดี๋ยวหญ้าให้กองก่อน
สำหรับตัวเลขนะครับหลายๆสำนักนะครับแอดมินได้เดินทางไปนะครับผมการเราเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเหมือนนะครับเด้อช่วงแอดมินบ่ค่อยได้เดินทางนะครับเพราะว่า
มา นี่กำลังล้อมหัวนี่โอ้ยห่อนก็ห่อนพี่น้อง
ทางการเดินทางมันค่อนข้างที่ลำบากนะครับผมเพราะว่าเดินทางไปในช่วงนี้มันก็มีการกักตัวนะครับ
มาล้อมหัวซอยนี่
ที่เป็นการ
ล้อมหัวซอยน้องไส้นี่
ไปนะครับผมนะครับเดินทางไปกับผมไปพักรีสอร์ท
เอาไว้จะเลี้ยงสร้างเลี้ยงมา
บางรีสอร์ทนะครับมีการเข้มงวดนะครับในการตรวจคนคนเข้าคนออกนะครับผม
เอาหญ้าให้กองฟ้าก่อนพี่น้อง นี่ ได้หญ้าห่อบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย เลี้ยงดีตัว ปะ เอาหญ้าให้เขากิน
ไปย่าง
เฮ้ย เมื่อยก็เมื่อย <laughs> เฮ็ดตัวอย่างเลยยายสอนนี่
อืมแล้วจอมที่เก่งแท้
เออเก่งตัว
เอากับทายทายแล้วแบกหยาเนาะ
คนก็อิ่มมาก็อิ่ม พุ่นล้อมหัวซอยน้องใต้เบิ่งพุ่นเบ้อ เขามาเบิ่งก็ซอยกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อม้าแห่ก้องฟ้า
นอนนอนสาวจันทร์ อ้าวสาวจันทร์มีเบอร์โทรป่ะครับนี่
ไปทางไหนเลยนาย
ไปนี่แหละไปทางมันยางง่ายนี่แหละ
นี่ ทางมันยังไงนี่แม่นบ่
งาน ไปโลดอย่าตกตะตมกับพ่อ อย่าพามือกล่องตกตมเด้อ <laughs>
ยายสอนมาจากกรุงเทพก็มาหาหญ้าก้องฟ้ากิน ก็มันก็ม่วนจมอยู่ในเฮียน
ได้ตัดบ่นี่
ฮะ
ได้ตัดบ่
บ่ได้ตัด
เอาให้กินจังสิเลยนะ
นี่เราก็สิตัดให้ นี่เราก็สิซับซับซับแล้วก็ตัดให้เขา อันนี้ก็หอบมาไว้ซื่อๆ
เด้อ บ่นึกว่าแต่เขากินได้เป็นลำจังสิเลย
บ่
เด้อ
ฟักย่างดีพุ่นเลย นี่ก็หอบมาไกลก็เมื่อยเนาะ กล้อง
จักปีละจักปีละ
กล้องนี่นะ
อ่า
กล้องได้เก็บปี อ่ะ มันบ่ค่อยกินดอกจังสีถ้าซับให้กินให้กินดีดี
อ๋อ คันซับให้กินเนี่ยมักติ
แม่น แต่อยู่ในโฮมก็โอ้ยนอนเบ็ดบ่ตัวเพิ่น จังซี่ก็บ่คันออกอยากกินดอกเมื่อยอยู่มันร้อน พุ่นละค่ำๆพุ่นละ เพิ่นยังสิกิน หญ้าเพิ่น เขามาเบิ่งก็ซอยกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเอ้ยก้องฟ้าม้าแห่น่ะนะม้าแห่ก้องฟ้า ถ้า หมด โควิดโคหยังแล้วก็สิได้ออกไปหาพ่อได้หาได้สิพ่อได้ค่าขนมลูกหลาน เอากล่องไปเลาะน้ำบ้าน สิกินเมื่อไรตีกล้องเอ้ยเดี๋ยวแม่เอาให้กินหน่อยๆเอาไว้ก่อน แนวนั้นจะค่อยสิฟักให้ ขี่เขาก็เมียนตัว มันหก กองเอ้ย ลูกรออยู่ได้เขา ไปไปล้อมหัวอีกเฮ้า
ไป
อืมให้จังหน้าที่ล่ะ